ล่าสุดฟ้า ยงวรีเจอรุ่นพี่โหดจนต้องลาออก หนึ่งในอาชีพในฝันของเด็กๆ ย่อมมีลิสต์ของนักบินอยู่ในรายชื่ออย่างแน่นอน เพราะเป็นอาชีพที่มีเครื่องแบบดูเท่ อยู่บนอากาศบ่อยๆ และมีเงินเดือนที่สูง นำเงินไปเลี้ยงครอบครัวได้สบายๆ อย่างไรก็ตามก็มีคนที่เป็นนักบินจริงๆ ออกมาเล่าอีกมุมหนึ่งของอาชีพนี้ จนกลายเป็นไวรัล หกแสน ครั้ง ฟ้า ยงวรี นางเอกดัง ผู้มีความสามารถครบเครื่อง พ่วงดีกรีนักกฎหมายและนักบิน มีการเล่าเรื่องการเป็นนักบินในไทยอีกมุมหนึ่งที่เป็นข้อเสีย จนเธอต้องไปเรียนที่สหรัฐอเมริกา เริ่มต้นเรื่องฟ้าเล่าถึงเหตุผลว่า เธอเคยเรียนนักบินที่ไทยอยู่ช่วงหนึ่ง และรู้สึกไม่ตอบโจทย์ รู้สึกว่ามันใช้ความรุนแรง โดยเฉพาะเรื่องการรับน้อง รู้สึกว่าไม่ควรเป็นแบบนั้น เธอมาเรียนที่นี่เพราะอยากเป็นนักบิน ไม่ใช่ถูกรุ่นพี่สั่งลงโทษ อะไรไม่รู้ที่เป็นการทำร้ายร่างกายตัวเอง และมันไม่ส่งเสริมการเป็นนักบินเลย สิ่งที่รุ่นพี่สั่งให้ทำก็ก็มีการวิดพื้น การตากแดดจนมือพอง เขาก็ให้ทำต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงจุดแตกหักที่ทำให้เธอเลิกเรียนนักบินก็คือ ตอนที่โรงเรียนแห่งนั้นมีกฎห้ามย้อมสีผม แต่ผมของเธอเป็นสีน้ำตาล เวลาถูกแดดมันก็จะเป็นสีแดง รุ่นพี่จึงสั่งให้เธอเอากีวีหรือยาขัดรองเท้าสีดำมาทาผมให้เป็นสีดำ เมื่อเจอแบบนี้เข้าไป ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดใจจนร้องไห้ จนมีรุ่นพี่คนหนึ่งเข้ามาชี้หน้าบอกว่า คนอย่างเราเป็นนักบินไม่ได้หรอก ถ้าเป็นได้ให้มาเตะหน้าเลย นี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ลาออก และคิดว่าการเป็นนักบินมันต้องทำอะไรหนักๆแบบนี้หรือเปล่า ถึงกระนั้นเธอก็ยังไม่ละทิ้งความฝัน มาเรียนเป็นนักบินที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และพบว่าที่นี่ไม่มีวัฒนธรรมรับน้องอะไรแบบนั้น ไม่มีการใช้ความรุนแรง วันๆมีแต่อ่านหนังสือสอบแล้วก็บิน มีเพียงแค่นี้ จึงรู้สึกว่าการจะเป็นนักบินได้ไม่ต้องผ่านความรุนแรง มันต้องใช้ความรู้ความสามารถ